คือการได้รักษาคนไข้ให้หายเจ็บป่วยทั้งกายและจิตใจ แล้วในการทำงานของเรามันก็ได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองไปด้วย ความเมตตาต่อผู้อื่น อยากจะให้เขาได้รับประโยชน์ แล้วก็ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนในการที่จะติดต่อประสานงานกับทุกๆคน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษแพทย์หญิงสิรินรัตน์แสงศิริรักษ์ค่ะ เป็นนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรม สาขาเวชศาสตร์ครอบครัว กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ การเป็นหมอ Fammed ค่ะ จะต้องทำงานได้หลายมิติ การสื่อสารที่ดี การสื่อสารด้วยไมตรีจิต ความอ่อนน้อมถ่อมตน ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญพอๆกับความรู้ทางการแพทย์เลย เพราะว่าหมอ Fammed จะต้องติดต่อประสานงานกับหลายๆคนทั้งในหน่วยงานและก็นอกหน่วยงาน เวลาทำงานก็จะโฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้าของเราให้ดีที่สุดค่ะ เมื่อไหร่ที่ผู้บังคับบัญชาบอกว่า 10 เนี่ยเราจะใส่ไป100 ถ้าเขาสั่งมา100เราจะใส่ไป 1,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือจะเต็มที่กับงานที่อยู่ตรงหน้าเราให้มากที่สุด แล้วก็มีการจัด priority แล้วก็ time management ที่ดี ตรงนี้จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้าน และการเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวก็มีจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าความรู้ในเรื่องของทางวิชาการ เรื่องการวิจัย ทักษะการสอน เรื่องของระบาดวิทยาคลินิกเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เรามีความก้าวหน้าในวิชาชีพของเราเอง แล้วก็เพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยค่ะ ได้มีส่วนในการที่ก่อตั้งการบริการ PCU แห่งใหม่ 4 แห่งด้วยกัน ซึ่ง 3 ใน 4 แห่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ก็คือ PCU สุภการ มุนสิริธรรมชัย สุริยการ และก็รพสตหลักวอค่ะ
จริงๆอาจารย์เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เลือกเรียนในสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ อาจารย์เป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างจะรับฟังทุกคนค่ะ ทั้งตัวแพทย์แล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมด ในเรื่องของการพัฒนาโครงการต่างๆ การดำเนินงานต่างๆ ทุกอย่างค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ
ในส่วนของแพทย์จบใหม่นะครับ ท่านก็มีส่วนในการที่จะจัดหลักสูตรอบรม ให้แพทย์จบใหม่ได้มีการอบรมเรื่องของเวชศาสตร์ครอบครัว รวมถึงดูแลในภาพขององค์รวมที่เกิดขึ้นและในบทบาทของการให้บริการและเครือข่ายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จังหวัดสุรินทร์ของเราเอง สามารถดำเนินการในเรื่องของสุขภาพกับประชาชนได้เป็นอย่างดี ก็มีความเหมาะสมอย่างยิ่งครับ
โชคดีค่ะที่เป็นหมอ Fammed แล้วก็สามารถที่จะบริหารเวลาได้ ก็จะจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเอาไว้เลยนะคะว่าเรื่องของครอบครัวลูกเนี่ยสำคัญที่สุด ต่อไปก็คือจะต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ แล้วก็ให้อิสระกับคนรอบข้างในการปฏิบัติงาน
อาจารย์ศิริรัตน์เนี่ยเป็นหัวหน้าที่เข้าใจงานของลูกน้อง Put the right man to the right job ได้ดีมากๆ ใครที่ถนัดงานไหนก็จะเอาไปไว้ไปทำงานนั้น แล้วงานที่ไม่ถนัดก็จะได้ delegate งานให้กับคนอื่นๆทำให้คนในองค์กรเนี่ยค่อนข้างได้ทำงานที่ตัวเองถนัด แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
ทางด้านบริการในฐานะที่ท่านเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ท่านเป็นผู้แพทย์ผู้ให้บริการที่เป็นที่รักที่เคารพของคนไข้ของผู้รับบริการ สามารถปฏิบัติงานทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
เมื่อเรามีความพร้อมแล้ว เรามีความสมบูรณ์แล้ว ครอบครัวที่ดี มีการงานที่ดีแล้ว เราก็จะต้องส่งเสริมคนรอบข้างเรา เพื่อนร่วมวิชาชีพ ให้มีความก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำให้สำเร็จความสำเร็จของเพื่อนร่วมวิชาชีพก็คือความสำเร็จของเราด้วยค่ะ